เราทีมงานสายปฏิบัติการนะครับ เปรียบเสมือนด่านแรกนะครับที่คอย อาดูแลปกป้อง นะครับทั้งอาคารในระหว่างที่เราเตรียมงานก่อนเปิดศูนย์การค้าของเราเนี่ยนะครับวันที่ สิบเจ็ด เราผลิตอุโมงค์ฆ่าเชื้อให้กับพนักงานผู้รับเหมาที่เข้ามาในศูนย์นะครับติดตามประตูทางเข้าต่างๆและอีกอันหนึ่งที่เราได้เตรียมกันก็คือ face shield หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นถังขยะเกลแล้วก็กล่องกระดาษอยู่ในชิ้นเดียวกัน Social Distancing ตัวเนี้ยเราต้องมีครับเว้นระยะห่างที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าผู้มาใช้บริการรวมทั้งพนักงานของเรารวมกว่า สองพันห้าร้อย ชีวิตที่จะเข้ามาได้กลับมาพื้นที่ที่ทำงาน ที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองอย่างอุ่นใจขอต้อนรับกลับบ้านนะครับ
ในฐานะที่ทำงานอยู่ในสายสนับสนุนตรงนี้ค่ะ เราเองเนี่ยมีการดูแลนะคะจากหลากหลายหน่วยงานเนี่ยเข้ามาร่วมกันดูแลในการจัดสำนักงานออฟฟิศของเราแบบ Social Distancing มีการนั่งแบบเว้นระยะห่าง มีการกำหนดเรื่องของการใช้พื้นที่ส่วนรวม มีการออกมาตรการต่างๆ ที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากจะฝากไว้ค่ะ ฝากให้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่าน Information Hub นะคะ ผ่านช่องทาง Internal Communication เพราะข้อมูลข่าวสารตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการความปลอดภัย หรือแนวทางในการปฏิบัติสำหรับเพื่อนๆพนักงานด้วยกันเองเนี่ยเราเตรียมความพร้อมตรงนี้เอาไว้ เพื่อให้เพื่อนพนักงานสามารถที่จะมีแนวทางในการทำงานได้อย่างถูกต้อง แล้วก็หวังว่าเมื่อไหร่ที่เรากลับมาทำงานด้วยกันแล้ว เราจะยังคงร่วมมือผสานพลังกันทำงานกันได้เต็มที่กลับเข้ามาแล้วยังร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อให้เราเนี่ยได้นำพารอยยิ้ม ยิ้มสยามของชาวไทยเนี่ยกลับมาที่ศูนย์การค้าของเราทั้งวันสยามและไอคอนสยามค่ะ
คือทางสายวิศวกรรมเองเราได้เตรียมความพร้อม เกี่ยวกับระบบเครื่องปรับอากาศในออฟฟิศสำนักงานทุกๆจุดโดยการดูแลทำความสะอาด ล้างเครื่องปรับอากาศด้วยมัลติเอนไซม์ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยกำจัดเชื้อรายับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราที่แผงคอยเย็นของเครื่องปรับอากาศแล้วเราก็อบโอโซนให้ตามออฟฟิศสำนักงานต่างๆ จนครบทุกพื้นที่เพื่อให้พนักงานทุกคนมีความมั่นใจในระบบ อากาศที่บริสุทธิ์ในพื้นที่ทำงานของทุกๆคนครับผมขอเป็นตัวแทนของสายงานวิศวกรรมยินดีต้อนรับผู้บริหารเพื่อนพนักงานทุกท่านกลับเข้ามาทำงานในพื้นที่ของ สยามพิวัตรเข้าสู่ครอบครัวที่อบอุ่นของสยามพิวัตร